สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเบิ่งคลิปมุมสูงครับ อยู่หล่มสักเพชรบูรณ์ครับ อ้าว FC เริ่มทยอยเอาสาดเอาเสื่อมาปูแล้วครับพี่น้อง ทยอยมาแล้วครับ สนามมื้อนี้โอเคเลยครับ หม่องคนเบิ่งนี่งามหลาย สนามนี่อยู่ตรงใดเหรอ ทางเลี้ยวออกจากหล่มสัก หล่มสักไปทางน้ำหนาวครับ ไปทางชุมแพครับ เลี้ยวออกมาจากหล่มสักประมาณ 4 โล 3-4 โล 5 โลครับ ที่ซ้ายมือครับ ติดเห็นไฟชัดเจนพี่น้อง ปาด เขาน้ำหนาว สะพานห้วยตองอะไรเนี่ย เข้าไปในซอกนี่แหละครับ บางตัวอันตรายอ่ะ เขาทางนี้ก็ใกล้ที่พอเกี่ยวแล้วตัวเนี่ย จากตีอยู่ภาคกลาง บางระจัน สิงห์บุรี เมื่อคืนนี้มาละโว้ครับ ลพบุรี แตกครับ คน โอ้ ตากหมื่น หมื่นพู้นล่ะ ผมมาจังได๋ก็หมื่นน่ะ คันว่าบ่ฮอด โอ้ ผมก็ว่าสิเถียงอยู่แล้ววะ เพราะว่าข้าง โอ้ หลาย หลาย หลายแท้ หลาย หลายคักหลายเนี่ย ในรอบ 32 งาน สำหรับปีนี้คือ เมื่อคืนนี้คือที่หนึ่งครับ ภูเขาทางนี้ไหม มีแต่หน่วยใหญ่ๆ นี่ทับเบิกผมอ่ะ หน้าทับเบิก ภูทับเบิก แหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของหล่มสักครับผม หล่มสักเพชรบูรณ์ อาด สะออนอะไร โอ้ ตอนนี้งานไฟก็รออีกประมาณจัก 25 นาทีครับ น่าจะเสร็จครับ เพราะว่าเพิ่งขนลงรถไปละ แต่ก็เริ่มติดตั้งแล้วครับ มุมสูงประมาณนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวอีพาพี่น้องไปเบิ่ง ลงไปเบิ่งระบบข้างล่างกัน บรรยากาศโดยรวมโอเคครับ มื้อนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับ บ่มีฟ้า มีฝน มีหยังครับ บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวผมย้ายไปฝั่งพุ้นก่อนแป๊บ <laughs> บัก เมฆบักฮานี่เว้าหยังมึงเบิ่งได้ไหมไอ้ถ่ายคลิปอยู่ ครับหลังไหนครับท่านอาจารย์สวัสดีครับ ครับ มันต้อง เฮ้ย สั่งความเล่าฉานมันคืองานของไอ้เฮ้ย ส่งงานทันก็ครับบ่เกิน 6:30 ได้ส่งงานครับมื้อนี้ มื้อเว้นบ่ไหวครับโอ้ยฮ้อนหลายเลยพี่น้องเอ้ย สู้บ่ไหว เอาตาไหน คือเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวแท้น่ะตาไหนเพิ่นเล่น6 โมงเลยเพิ่นว่า เพิ่นเล่น6 โมงเลยเนี่ยเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวแท้
แล้วความแท้
แล้วก่อน <laughs> ว่าเล่นหรือว่าอีหลีดิ <laughs> หั่นน่ะเห็นได้ยินบอกบักเติ้นมันให้เจ้าอยู่น่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ <laughs> เฮ็ดงานต้องม่วนแบบนี้ครับโอ้ซีเรียสบ่ได้พี่น้องเอ้ย งานก็เมื่อยบ่แฮงแล้วครับ แต่จักหน้อยก็สิให้ปั่นไฟแล้วครับ แต่วินคอยจักหน้อยอีกจัก10 นาทีเด้อปั่นไฟแล้ว ระบบแล้วว่าแล้วก็สั่งอ้าว ว่าที่บอกอีก10 นาทีปั่นมันลอยปั่นแล้วครับ โอ้เร็วกว่าที่คิดอีก สาวๆกรีดกราดเลยครับ
กินผู้เดียวละ โอ้ กินบ่ถือย่างไม่ บอกกันเลยคำเดียวเนี่ยหัวหน้า อีนี่อีนี่อีนี่ ตัวไปยังเนาะ
คัดเลือกไฟเข้าจุดแล้วก็ เตรียมติดตั้งครับ ทีมใดพร้อมแล้วก่อนก็ติดตั้งก่อนครับ นะครับวิธีการติดตั้ง เฮาเฮ็ดหยังมันก็ได้อยู่กับตัวเฮาเอง เอ้า ตะกี้ไปทหารเนาะ ครูฝึกกันเที่ยวแต่ล้อแดกอันนั้นกินอันนี้เฮ็ดจังนั้นจังซี่เอ้าผู้ใดเฮ็ดผิดกระดอกกระเดียแท้ที่ใดได้เฮาอะเป็นคนได้แฮงได้กำลังเอง มันเป็นกุศโลบายคือจังบอสเคยเว้าให้ฟังนั่นแหละ ลอกตัวที่สาวหนักสาวนั่นน่ะฟังทั้งนี้แข็งแรงกว่ามึงอีบ่เป็นโรคเป็นภัยไอ้พวกฟังกันที่สาวง่ายน่ะอ่อนแอมั้งนะเบิ่ง
สาวเล็กโต
เนี่ยเป็นไง
สาวโตนะเต้เป็นไข่ก้อนนี่น่ะ
อ้าวโอ้ยหามเลย
บ่เห็นหลายมือแล้วสาวหรอก
บ่สาวเลยเพราะว่ามัน
บ่ไอเอสเป็นคนที่เห็นที่สุดบ่เห็นผมเห็นบ่เห็นเอ
บ่เห็นมือสุดท้ายเห็นอันยูคลิปกับตาลาเป็นลมอ่ะ เอ้า เล่นเลี่ยมมันไหนเลี่ยมมันเยอะเนี่ยมันไปเล่นน้ำกันเนี่ย หน้ากับหลานครับ
อีหยังก็มีตะวามีตะวา แล้วว่าดียิ้มใส่บักบอดนี่แหละ แนวดีๆกว่าเบากว่าเบา เขาจะขอให้มันเบิด
เอ้าคือจมเป็นได้ว่าเด็กหน่อยป่ะ
เบิดตัวให้มันอยู่นี่ละ เยี่ยมเยี่ยมมันเยี่ยมมันเยี่ยม
เออเอา
หลานหน้าเนาะ นี่ล่ะ หน้าผมสอนมาดี
เต้เต้มันได้ลอกตัวไหนบ่เห็นมันจมอย่างเทีย
โอ้ยมันจมเลย มันจมเลย มันอยู่ผู้เดียวมันจะมาจมไหนผู้ใด
ปาด อยู่ผู้เดียวว่าท่าน เอามันบอกว่าท่านก็กูสมาร์ทท่านน่ะกูสาวทุกมึง โอ้โหโอ้รอด่ากูท่านน่ะ
หาแล้วมืออันบ่มีคนใส่ผมในยางมาเฮ็ดไฟแหม
เว้ยแล้วมันมีฮอดคนใส่นึกว่าหมามาใส่หมาเดี๋ยวมาใส่
ของที่มาตลาด
คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้นะครับน้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ่ช่วงนั้น